สวัสดีครับผมจะมาแนะนำวิธีการดูผังดีลเลอร์นะครับ ขั้นตอนแรกครับ เปิดเบราว์เซอร์ Google Chrome พิมพ์ simk4.com ไม่ต้องมี www นะครับ simk4.com จากนั้นกดเข้าสู่ระบบ ขั้นตอนต่อมาครับ ให้ใส่หมายเลขบัตรประจำตัวประชาชน ใส่หมายเลขซิมปันสุข จากนั้นกดเข้าสู่ระบบครับ ขั้นตอนต่อมาครับ จะพบหน้าเมนู ให้สังเกตที่แท็บเมนูนะครับ ที่ด้านบน ให้เลื่อนแท็บเมนู หลังจากที่เลื่อนแท็บเมนูแล้วนะครับ จะพบในส่วนของผังดีลเลอร์ ให้ทำการกดตรงผังดีลเลอร์นะครับ ขั้นตอนต่อมาครับ ก็จะพบในส่วนของรายละเอียดของหมายเลขดีลเลอร์ ให้เรากดตรงหมายเลขดีลเลอร์เลยครับ จากนั้นข้อมูลจะแสดงหน้าจอ ให้ทำการเลื่อนหน้าจอลงด้านล่างนะครับ จะปรากฏรายละเอียดผังดีลเลอร์ สามารถดูรายละเอียดได้เลยครับ ตรงนี้ก็ถือว่าเสร็จสิ้นขั้นตอนการดูผังดีลเลอร์แล้ว สวัสดีครับ